ชั่วชีวิตของหลวงพ่อกบ ท่านไม่เคยบอกว่าชื่ออะไรมาจากไหน เป็นลูกเต้าเหล่าใคร เกิดเมื่อไหร่ บวชเมื่อไหร่ ใครเป็นพระอุปัชฌาย์ลูกศิษย์ลูกหา จึงต้องหาชื่อมาเรียกกันไปต่างๆ นานา เช่น หลวงพ่อใหญ่บ้าง หลวงพ่อเฉยเฉยบ้าง มีเรื่องเล่าว่าวันหนึ่งฝนตกหนัก ฟ้าผ่าเสียงดังและลมพายุพัดแรงมาก จนกุฏิสั่นคลอน ชาวบ้านและลูกศิษย์กลัวกุฏิพังชวนท่านหนี ท่านบอกว่ามึงกลัวอะไรกัน เดี๋ยวก็หยุดตกแล้ว พักเดียวฝนก็หยุดจริง ๆ ตามที่ท่านบอก และมีเสียงกบร้องดังลั่นทุ่งนา ชาวบ้านและลูกศิษย์ดีใจ พากันไปจับกบมาแกงกิน แต่ไม่เจอสักตัวเดียว หลวงพ่อเลยอาสาไปจับมาให้เอง ปรากฏว่าจับมาเต็มข้องเลย ส่งให้ไปทำกินกัน และท่านกำชับว่ากินไม่หมด ให้เอาไปปล่อยอย่าให้เหลือ แต่มีชาวบ้านและลูกศิษย์บางคน แอบใส่ไหซ่อนไว้ รุ่งเช้ามาดูกลายเป็นใบสแกและใบไม้อื่นๆ อีกมากมาย สร้างความตกตะลึงให้ทุกคน ตั้งขนานนามของท่านว่าหลวงพ่อกบ ด้วยเหตุนี้แต่ในบรรดาลูกศิษย์ใกล้ชิดที่ได้รับการสอนธรรมะมักจะเรียกท่านว่าสมเด็จพระบรมครู หมายถึงครูคนแรกในการสอนวิปัสสนากรรมฐาน แต่ภายหลังกลายมาเป็นสมเด็จพระบรมครู หลวงพ่อเขาสาริกา หรือหลวงพ่อเขาสาริกา แต่คนทั่วไปมักเรียกท่านว่าหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกา จนถึงทุกวันนี้